โอ้ นี่
เลี้ยงยังไงให้เหมือนหมู ฮะ บ่มเลี้ยงยังไงให้เหมือนหมูอะ กินพันนี้นี่เองนะ อ้วนเหมือนหมูนะ เลี้ยงไม่ไหวหรอก หนูไม่เห็นตักน้ำให้มิกกี้มั่งเลย
ไหน
กินดีๆลูก
เล่นด้วยกัน นี่มะเขือเทศเลย มะเขือเทศที่ไหน ไม่ใช่อะไร